หนึ่งในสยามทรงพระนามสมเด็จพระเทพ
อ้าว ชอบกำลังจะไปไหนกันนะ
ไปนั่งเล่นตรง
นี่ว่าเธอจะไปอ่านหนังสือกันไหมนี่
แต่เราไม่ชอบอ่านหนังสือน่ะ
เออ ไปเถอะ
ไม่อยากไป
ไปเถอะมา
เออ ไปก็ไป
อุ้ย
มันตกมาได้ไงอ่ะ
หนังสือไอรักคืออะไร
เอออยู่ๆก็ตกมาได้ไง
เราตกใจมากเลยอ่ะ
ใช่
เนี่ยรู้หนังสืออะไรไม่รู้ว่าตกใส่หัวหนูเมื่อกี้อ่ะ จริงปะน่าสนใจมากเลยอ่ะ เรื่องอะไรเนี่ย ไอรักคืออะไร
เขาอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับหนังสือเนี่ย
งั้นปะไปหาความรู้กัน
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะวอเจียวอาริยา
วอเจียวพารุวีผ่องใส
วอเจียวรุ่งรักสุขลูก
วอเจียว NATNICHA มิคเน
วอเจียวกัลยาณี วอเจียวอมรา พวกเรายุวมนารักษ์จากโรงเรียนสุรพินพิทยาอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 33
ค่ะ
ไอรักคืออะไร เป็นพระราชนิพนธ์ลำดับที่ 19 ที่เสด็จเยือน สาธารณรัฐประชาชนจีน และสาธารณรัฐมองโกเลีย ในวันที่ 3-12 ตุลาคม พุทธศักราช 2535 อารยธรรมของสองประเทศจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระองค์ทรงโปรดการอ่านหนังสือและการเขียนตั้งแต่ทรงพระเยาว์ รวมทั้งพระปรีชาสามารถทางด้านภาษา ทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ จึงทรงพระราชนิพนธ์หนังสือมากกว่า 100 เล่ม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องไอรักคืออะไรค่ะ
เราว่าหนังสือเล่มนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย เราไปอ่านกันเถอะ
ไปเลยไปกัน
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ